สบายดีทุกคน สบายดีทุกคน วันนี้พาทุกคนมาย่างเลาะป่าทุกคนจ้ะเห็นป่าป่าใกล้บ้านแหละโอ้ยเห็นดอกไม้งามๆทุกคนจ้ะสบายดีเด้อจ้าสบายดีทุกคนจ้ะ โอเคว่าดอกอย่างทุกคนจ้างามๆเนี่ย ทุกพูดเลยว่าดอกอย่าง โอเคทุกคน มาย่างเลาะป่า เลาะป่าทุกคน ย่างเลาะเล่นป่าเห็นดอกไม้งามๆ ให้แต่ว่านี้ป่าตัวนี้มันบ่มีเห็ดดอกทุกคนจ้ะลองมาย่างซื่อๆเผื่อมันจะมีเพื่อนจะมีเห็ด <laughs> บ่ได้ไปป่าเห็ดนำกับเจ้าเลยทุกคนเอ้ย พาทุกคนมาย่างเลาะเล่น เนี่ยเลาะเล่นป่า เจ้าของเรื่องก็คือมาย่างเก็บหมากกา มาเลาะเก็บหมากกันนั้นเขาเอิ้นหมากหยังหมากชาเต้นหมากชาเต้นหรือว่าหมากเอ่อเกาลัดนะทุกคนจ้ะ พาทุกคนย่างเลาะ เกาลัดเกาลัด แหกป่านี้บ่ฮู้ว่ามันมันสิละมีหลายบ่ทุกคนจ้ะ เห็นไหมทุกคนจ้ะเห็นดอกอันนี้แต่บ่ฮู้ว่ามันดอกหยัง แม่ทุกคนงามงาม งามอีหลี แต่ขอถ่ายรูปไว้หน่อยเด้อ โอเคทุกคน เห็นทุกคนนั่นนี่ทุกคนจัดต้นมะเกาลัด บ่ทุกคน ต้นมะเขาเอิ้นมะกอเนาะบ้านเฮาเอิ้นมะกอ นี่นี่เขาเอิ้นมักชาแตนทุกคนจ๋า ล่ะแต่ตัวนี้ สงสัยมันมีแค่ขาวจะมาเก็บไปละ ทุกคน เอลิล่า ล่าทุกคน เห็นบ่ นี่นี่เห็นบ่ เนี่ย ระวังมือด้วยทุกคนจ๋า นี่เด้อนี่เด้อเห็นบ่ เออนี่อยู่ เดี๋ยวเอาถุงก่อน มันกระลนอยู่ด้วยทุกคนจ้ะ ก็มีอยู่เด้ อันนี้หลายอยู่ หลายอยู่หลายอยู่ ยังต่อทุกคน เพื่อมีเนาะปลากับงามๆด้วยทุกคนจ้ะ ปลาสวยงาม เห็นบ่ เนาะต้องเอาติ่นเหยียบกันซะ แต่นี่น้อยน้อยบ่เอาทุกคน ถ้าน้อยน้อย ต้องการต้องการหน่วยใหญ่ๆ ล่าทุกคน มันอ่อนๆอยู่ได้อล่ะ ย่างจะย่าง อือหือ นี่ทุกคน มีเก่าละเห็นไหมเนี่ยเห็นบ่ นี่จ้ะ อันนี้มันหน่อย ต้องเอาตีนเหยียบออก เราต้องเอาตีนเหยียบออกแบบนี้ทุกคน ชินง เพราะว่ามันหนาม หนามมันปักมือ นี่ทุกคนคนเอเชียคนเอเชียอยู่แถวนี้ส่วนหลายก็จะบ่ค่อยกินดอกทุกคนจ้ะ จะบ่ แบบ มีแต่แค่ขาวส่วนหลายเนาะทุกคนเห็นบ่ต้นมันหลายหลาย อันนี้แม่นเบิดเลยทุกคนจ้ะต้นก็เอิ้นต้นน่ะต้นเกาลัดแหละ ช่วงนี้มันกำลังกำลังออกหลายเด้ กำลังอ่ะนะ หล่นน่ะ แต่ว่ามันคือบ่สุก เห็นบ่ทุกคนจ้ะ หลายหลาย ต้องต้องการเก็บหน่วยใหญ่ๆ แต่นี่มันคือบ่ใหญ่เนาะ เห็นบ่ทุกคนเอาตีนเกี่ยวข้าวล่ะ กำซ่าเห็นบ่ นี่ไง อึ๊บ เอาล่ะ บ่ทุกคน งามงาม ไป ตามล่าหาเการัดกันจ้ะ ตามล่าหาเกาลัดกันนะคะทุกคน โชคดีได้ทุกคนมื้อนี้มีแดด แต่ละมื้อนี่บ่ค่อยมีแดด ก็จะย่าง ย่างต่อไปเรื่อยจ้ะ ลูกก็ไปโรงเรียนละก็เลย <laughs> บ่มีอันหยังเฮ็ดก็เลยย่างพาทุกคนออกมาเก็บหมากเกาลัด หรือว่า หมากชาแตน ภาษาฝรั่งเขาจะเอิ้นว่าชาแตนนะจ๊ะทุกคนโอ้ยมีจอนฟอน อ๋ออจอนฟอนน้อยทุกคน โอ้โหมีจอนฟอนเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ จอนฟอน ไปเลี้ยวไปเลี้ยว ป่าธรรมชาตินะจ๊ะทุกคน มีจอนฟอน จอนฟอนมันจะอยู่อ่า อยู่ต้นนั่นนั่นซาปังเนี่ยไหมทุกคนจ้าเขาเอิ้นต้นซาปังซาปังหรือว่าต้น ต้นคริสต์มาสนั่นเองนะจ๊ะ พาทุกคนย่างย่างเนาะ ไปแล้วบอกอ่ะดิดิดิ เห็นป่ะทุกคนจ้า ตัวน้อยๆเอามันออกมากินหมากกันนั่น ต้นเกาลัดเห็นป่ะทุกคน มันมาเอิ้นมันออกมากินหมากกันหมากชะเต้น เห็นป่ะทุกคนกำลังกินเลยกำลังกิน ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมันเห็นหามันสิตื่น เธอมาทำอะไรจ๊ะ จะว่าเธอมาทำอะไร มาแอบถ่ายฉันทำไม <laughs> ไปแล้วทุกคนขึ้นแล้วไปแล้ว โอเคนางไปแล้วเราก็จะเดินต่อ เดินป่างามๆทุกคน อากาศก็โคตรดีนะมันมากินหมักชาแตนล่ะทุกคน มันมากินหมักชาแตน มันไม่ค่อยหล่นช่วงนั้น แต่นั้นช่วงนั้นที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนี่มันหล่นมันอาทิตย์อาทิตย์นี้มันจะหล่น หล่นละทุกคนเริ่มหล่นละหมักแต่นั้น หมักเกาลัด อากาศก็โคตรดีป่าก็โคตรงามเลย ฝรั่งก็เจ้าก็มักมาย่างที่คนเห็นบ่ เจ้ามาย่างเล่น ย่างเอาอากาศ คนก็จะเอาเอานั่นต้มหมา ต้มหมาก็เจ้าออกมาย่างย่างเล่นทุกคนจ้า เจ้าหมาก็จะมาย่างโมชู เจ้าเสียหมาก็จะออกมาย่างเล่น ป้า ป้าตัวนี้ก็มาตลอดทุกคนจ้า มาย่างเล่นตลอดเลยเพราะว่า มักพาลูกมาย่างเล่น มักพาก็จะมาย่างเล่นเด้ เพราะมันใกล้บ้านแน่แต่คนจ้า มันมีบอลเด็กน้อยเล่น ส่วนหลายจะมาย่างฟากนั่น มาทุกคนจ้า ทุกคนมาย่างฟากนั้น ไปจ้ะไปจ้ะ บ่มีคนมาเก็บแล้วนี่ มีคนมาเก็บก่อนละ <laughs> มาบ่ทันอันนั้นแค่ขาวทุกคนจ้ะค่ะแค่ขาวเขาจะมา กันนั้นส่วนหลายก็จะมาแต่เช้าเด้ เห็นปะ เต็มอยู่ เห็นบ่มีคนมาเก็บแล้วนี่เด้ หอยคนเก็บละ มาทุกคนคนมาเก็บละ เต็ม คนมาเก็บละ เรามาสายแล้วก็มาไม่ทันอันนี้ อันนี้ลูกไง จะตินเหยียบมันออกมากันแบบนี้ ว้าล่ะ นี่ไงนี่ไง เราต้องเอาตีนขยี้ เอาเท้าขยี้มันออกมาแบบนี้เห็นปะ อันนี้มันยังบ่สุกเลย เออ หน่วยนี้มันยังบ่สุก ทุกคนจ้ะ มันยังไม่สุกไม่สุก มันยังบ่สุก บ่มีอะหยัง บ่ฮู้สิ เฮ็ดคลิปหยังลงพี่น้องเอ้ย อากาศก็เริ่มเย็นละ <laughs> บ่มีคลิปลงมาสองสามมื้อแล้วดิ มีแต่คลิปช็อต คลิปช็อต นะจ๊ะนะจ๊ะ บ่มีหยังดอกพามาย่างป่าซื่อๆทุกคน เห็นบ่แต่บ่ฮู้ว่าดอกนี่มันดอกหยังแต่งามๆ สีมันงามดีเนาะทุกคนเห็นบ่ สีก็จะงามๆ นะจ๊ะ เดินตลอดจ้ะ โอเคทุกคนจ้ะ นี่เป่าย่างมาอีกป่าหนึ่งแล้วทุกคน เห็นบ่ทุกคนจ้ะ โคตรงามเลย ป่านี้โคตรสวยเลย งามอหลีพี่น้อง เห็นบ่ทุกคน ป่านี่หักกมาเทื่อแรก ยังบ่ฮู้เลยว่า มีหยังแหน่ ป่าข้างๆบ้านเองเนี่ยนี่ ให้บ่ฮู้ว่า มันมีอันหยังแหน่สิพาทุกคนอยากลองมาย่างเล่นเบิ่ง ทางนี้บ่ฮู้ว่ามันหมากชะแตนหมากกันเกาลัดบ่ทุกคนจ้ะ เดินป่ากันจ้ะ ย่าง ค้นหาป่า หมากเกาลัด อุ้ยมีนก ไปเลี้ยวไปเลี้ยว ย่างมานี่แหละใกล้ๆบ้านทุกคน บ่มีเห็ด <laughs> ตามล่าหาเห็ดแต่ว่าก็ไม่มีเห็ด <laughs> พี่น้องจ๋า ป่าเห็ดมันบ่เป็นแบบนี้จ้ะทุกคนมันจะบ่แห้งแบบนี้ ก็เป็นป่าธรรมชาติธรรมดาทุกคนจ้างาม ย่างเล่นย่างเล่น นั่นก็บ่มีหมักชะแตนเลย ไปทุกคน ย่างเล่นกัน ข้างๆอ้อมแอ้มมันก็จะเป็นบ้านคนหมดแหละทุกคนจ้ะ อุ้ยอุ้ยมีตัวกระเหาะอีกแล้วอุ้ยอุ้ย เห็นนกกระเหาะอีกแล้วทุกคนจ้ะ โอ้ยนางลี่นางลี่นางเห็นคนละนางลี่ นี่ทุกคนจันฟอนน้อยไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว เออมีเห็ดอยู่แต่บ่ว่าเห็ดหยัง เห็ดไตเบื่อป่ะพี่น้องจ๋า สงสัยยันเห็ดไตเบื่อ ไม่กล้า <laughs> ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เห็ดอะหยังนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดอะไรเอิ้นเห็ดหยัง เดินต่อจ้ะ เดินต่อ บ่ค่อยมีหลายนะบ่ค่อยมี แถวนี้บ่ค่อยหลายมัก กอ ทุกคนจ้ะ ย่างชมป่า มีต้นมะกอแต่มันยังบ่หล่นตัวนี้ ก็ยังเอาไปทางนี้ดีกว่า ไปทางนี้จ้ะ เดินป่าเดินป่า ได้มีแต่มันยังบ่หล่น มันยังบ่หล่นทุกคนต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวขอเหยียบ ยังไง เหยียบมันก่อน มันยังบ่หล่น ไปกันจ้ะต่อ เดินต่อเดินต่อ ป่าก็บ่ได้เป็นตาย้านนะทุกคนจ้ะ ก็จะมี โรงเรียน ก็จะมีโรงเรียนมีอย่างนั้นแหละทุกคนจ้ะ เห็นไหม และยอมรับเลยป่าอยู่เมืองฝรั่งนี่ แบบว่ามันมันบ่รกทุกคนจ้ะ มันบ่รก ป่าเขาเจ้าสิ ทางย่างเขาเจ้าก็สิเฮ็ดต่างหากอีกเดะ นั่นก็จะเป็นโรงเรียนทุกคน โรงเรียนมาแตกแน่นหรือว่าโรงเรียนเด็กน้อยนั่นแหละ มาแตกแน่น นะจ๊ะนะจ๊ะ ย่างเล่นป้ายพี่น้อง ก็จะมีคนฝรั่ง โอ้คนงามเลยภาพนี้ มักเลย งาม วิว ป่างามสวยดี งามดี เห็นบ่ งามมากงามมาก นะจ๊ะ สวยงาม แล้วก็จะ บ่เอาเพิ่นเนาะเพื่อเพิ่นว่าอยากออกกล้อง งามงาม Bonjour. ทุกคนจ้าฝรั่งก็เจ้าก็จะต่างประเทศก็เจ้าก็จะนิสัยดีหน่อยหนึ่งเนาะคนจ้าถ้าไปอยู่ต่างประเทศก็น่าจะฮู้เนาะว่าคนต่างประเทศก็เจ้าถึงคนก็เจ้าสิบ่ฮู้บ่ฮู้จักกันนะสิเวลาย่างสวนกันบ่ย่างสวนกันหรือว่าเห็นกันสินะทุกคนบ่ได้ฮู้จักกันก็เจ้าก็จะถามสบายดีนะทุกคน เห็นบ่ที่เฮาแบบเฮาบ่เคยฮู้จักกันแต่ว่าให้เห็นหน้าแล้วถามสบายดีสินะทุกคน ต่างประเทศก็จะเป็นแบบนี้เนาะต่างประเทศก็จะจะนิสัยดีสิฮู้จักกันหรือบ่ฮู้จักกันก็ตาม เห็นหน้าก็จะต้องถามสบายดี โอ้บ่ฮู้เฮ็ดหยังใหญ่แท้เฮ็ดไตเบื่อพี่น้องเฮ็ดไตเบื่องามขนาดเลยบ่กล้าเก็บเห็ดโลเลทุกคนเอาเว้าเว้าแท้ๆก็วันแต่มาอยู่มันฝรั่งนี่สิบกว่าปี เคยเข้าป่าเก็บเห็ดเทื่อเดียวพี่น้อง เพราะว่าเนี่ย <laughs> แฟนบ่พาเขา แล้วของเดิมแฟนเพิ่นบ่เพิ่นอันนั้นบ่กินนะทุกคน คือเห็ดเผิ่งบ่เห็ดอันนั้นนี่นี่เพิ่นบ่กินได้ เพราะว่าเพิ่นเคยกินเทื่อนึงกินเทื่อนึงแล้วเพิ่นเห็นตัวหนอน เพิ่นเห็นตัวหนอนอยู่ในอันน่ะในอันในเห็ดน่ะนะเพิ่นเห็นตัวหนอนอยู่ในเห็ดแล้วเพิ่นเพิ่นบ่กินเลยบ่กินแล้วก็บ่พาเฮาเข้าป่าเก็บเลยเพิ่นย่าแล้วก็เพิ่นเขี่ยเขี่ยเหยียงตัวทากอะนะตัวทากแล้วก็ตัวนั้นตัวดิมตัวนั้นเขาเอิ้นตัวหยังก็อันเดียวนั้นเอ่อเขาเอิ้นตัวหยังก็เอ่ออีกตัวนึงมันหยังก็แมงลิ้นหมาว่ะล่ะแมงลิ้นหมานี่แหละ <laughs> แล้วเพิ่นก็บ่นั่นเลย <sighs> งามทุกคนจ้างามงามสุดยอดเลยอ่ะโคตรงามเลยเห็นไหมทุกคนโอ้ยงามหลายเดี๋ยวขอถ่ายรูปไปทุกคนไปซอกเก็บหมักเก็บหมักชาแตนต่อมันยังบ่ได้หลายเลยกันได้หน่อยเดียวทุกคน เห็นบ่คือวิวงามงามเลยเนาะงามขนาดเลยธรรมชาติพาทุกคนย่างไปแต่ย่างออกไปย่างไปแก่นี้เอ้าไปบ่ไหวแล้วเชื่อไปบ่ได้ไปป่านั่นดีกว่างามบ่ทุกคนมื้อนี้มีแดดเห็นบ่ทุกคนพาทุกคนย่างฝรั่งก็จะเป็นฝรั่งเขาเจ้าก็มักได้ทุกคนจ้ะย่างออกกันนะย่างออกกำลังกายกินข้าวแล้วแล้วก็มาย่างย่อยอาหารย่างย่อยอาหารเล่นเนาะ ก็บ่มีหยังทุกคนจ้ะ ฝรั่งผู้เฒ่าก็จะมักเด้ บ่ว่าผู้เฒ่าดอกผู้หนุ่มคือกันเด็กน้อยก็จะมักขี่เอารถถีบมาขี่เล่น เพื่อหาแบบธรรมชาติเนาะทุกคนจ้ะเบิ่งบรรยากาศนำ มันโคตรงามก่อนจะไปเก็บหมัก ก่อนจะไปเก็บเกาลัดนะทุกคนจ้ะ ส่วนหลายเอเชียเฮาอยู่นี่ก็จะเอเชียก็จะบ่ค่อยมักเก็บดอกส่วนหลาย ไปเก็บเอ่อก็จะไปซื้อกินเอา ซื้ออยู่ตลาด แต่ว่า ซื้อก็แพงอยู่ได้ทุกคนจ้ะอยู่ในตลาดก็กิโลเกือบ หก ห้าหกกิโลประมาณนั่นแหละ ห้าหกกิโล Bonjour โคตรงาม งามมากงามมาก งามอหลี มักคือมักมาย่างป่าแบบนี้ทุกคน มื้อนี้ บ่แม่นมื้อนี้บ่มีอั่นเด็กๆมาห้อยก้น <laughs> ไปโรงเรียนเบิดทุกคนจ้ะ ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนละแม่ก็สิได้มาย่างเลาะบัดนี้นะ เดี๋ยวจะเข้า เข้าป่านี่มึงก่อน มันจะมีต้นหมักสะแตน แนมไปก็บ่เห็นมีต้นหมักสะแตน ย่างเลาะป่าทุกคน เดี๋ยวว่าย่าง เดินป่าเดินป่า ตามล่าหาหมักชะแตน นะจ๊ะ มีไหมน้อ มีบ่น้อมีบ่น้อ บ่มีบ่มี บ่มีเขาก็จะกลับ ไม่มีเขาก็จะกลับแล้วจ้ะ เดินทางมาพอถึงป่ามัน นะจ๊ะ จนฟอนบางอย่างนี้ไปละ ทุกคนจ้ะ อันนี้เป็นต้นเอ่อ ต้นหมักเมียก หมักเมียกป่า เมียกเลยว่าอันนั้น เขาเอิ้นต้นอีหยังก็ เขาต้นเอิ้นต้นอีหยังบุกละลืมแล้วหมักเมียก จื่อแต่ภาษาฝรั่ง <laughs> บ่จื่อว่าเอิ้นภาษาบ้านไทยภาษาบ้านเราก็จะเอิ้นต้นหยัง สวยงามมากทุกคน ป่า ป่างามงาม ธรรมชาติดีมาก นะจ๊ะ อันเห็ดเบื่อหันมีหลายโพดทุกคนจ้า เห็ดเบื่อนี่ เห็ดเบื่อนี่หลายโพด บ่กล้าจับโลลีย่าน ย่านถือเห็ดเบื่อ ต้องหาผู้รู้อีหลีเด้เก็บเห็ดนะ ถ้าเราเก็บไปแล้วเราก็ต้อง เห็ดใดที่เราบ่แน่ใจเราก็ต้องไปถามร้านยาเขาเจ้าอีกเด้อทุกคน ถามร้านขายยาว่า เห็ดนี้สามารถกินได้บ่อีกเด้อทุกคนจ้ะ บ่แม่นเก็บไปแล้วกินโลเลเด้อ เก็บไปกินโลเลไม่ได้นะจ๊ะ เกิด อุบิเหตุมาละยากเลย เห็น มาคนจ้ะ เดินหา เดิน ย่างหาหมากกันอันชัดเต้นแต่ยังบ่เห็นเลย ไม่มีไม่มี ทางนี้บ่มีกรงของชัดเต้นเลย ปะ กลับบ้าน กลับบ้านได้จ้ะ